สินสอดควรจะมีอยู่บนโลกใบนี้ไหม
อ่าโอเค เรื่องเนี้ยได้ตกผลึกจากการที่โดน feedback มานะมันเป็นเรื่องปัจเจกก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแล้วแต่คน
อืม
มันไม่ได้มีการบังคับ หรือมันเป็นกฎหมายที่บังคับกันขอแค่เล่า moment ตอนนั้นของก้อยเฉยๆนะคือก้อยแค่เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่ตอนก้อยอ่านปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้มันมีความแบบดูถูกดูแคลนเพศหญิง เราก็เลยย้อนกลับไปว่าทำไมเขาถึงเขียนสิ่งนี้ออกมาได้ อ๋อเขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปเยอะเขาถึงต้องการต้องไล่อะไรกลับมาเรารู้สึกว่าอ๋อมันคือค่านิยมของสินสอดนี่เองเราก็ถามกับตัวเองแบบเร็วๆว่าค่านิยมเนี้ยมัน
ต้องได้อะไรกลับมา
work หรือมันไม่ work ใน attitude เรา ตอนนั้นเราตอบไปอย่างรวดเร็วเรารู้สึกว่ามันไม่ work สำหรับเรา ซึ่งอันนี้สำหรับก้อยนะก้อยคนเดียวนะ แต่ก้อยได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่แต่ละคนให้คุณค่าแตกต่างกัน
เลย
ซึ่งการที่เรากล้าแสดงความคิดเห็นของเราแน่นอนมันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา มันเป็นสิ่งที่ก้อยต้องยอมรับ feedback จากสิ่งที่ก้อยพูดออกไป
ตีมึงว่ากูผิดไหม
เออ คือเราอยากรู้ในมุมมองของคนอื่นนะมันยังไง เพราะว่าก้อยค่อนข้างแบบชัดเจนกับตัวเองประมาณนึงที่มันก็โชว์แง่มุมบางมุมที่คนอื่นเขาอาจจะอิน
คือพอเราเป็นเพื่อนมันเราอธิบายให้มันฟังด้วย fact อะแต่ว่าชาวเน็ตอะบางทีอารมณ์มันเยอะพอคนพูดด้วยอารมณ์อะคนที่ฟังมันก็ไม่รับถอดอารมณ์ออกแล้วสารที่เขาต้องการจะพูดจริงๆมันก็คงมีแง่คิดบางอย่างในนั้นแหละมั้งมันแค่เป็นความเชื่อคนละแบบกับเรา
อยู่ในนั้น คืออะไร
แล้วแต่ละคนเชื่อเรื่องสินสอดไหม
ทุกคนนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
อืม คือดิมอะรู้สึกความคิดเดียวกับก้อยตั้งแต่ก่อนที่ก้อยจะออกมาแล้วอาจจะเป็นเพราะทางบ้านดิมด้วยไม่ได้ซีเรียสเรื่องสินสอดขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าไม่จำเป็นนะอะไรเงี้ยสำหรับเรา
เราเคยคุยกับแฟนเราเนี่ยแหละเงินสินสอดที่ให้พ่อให้แม่เราอะเราเชื่อว่าพ่อแม่เราอะสุดท้ายเขาก็จะให้เงินนั้นกลับมาให้เราเป็นเงินถุงตั้งต้นของครอบครัวเราอะไรเงี้ย
ตั้งตัว
ไม่มองว่าเป็นสินสอดมองว่าเป็นแบบเหมือนของขวัญแบบของขวัญแต่งงานของขวัญการแบบเริ่มต้นชีวิตด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าขวัญให้รางวัล
เออของขวัญ เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครจะรู้สึกว่ามันมีความหมายก็
ก็เขาของเขานะ
ใช่ก็จริงๆก็แล้วแต่ใช่
ก็เข้าใจนะว่าทำไมเธอล่ะจะเป็นไหม
เขารู้สึกว่าสินสอดสมัยโบราณมันอาจจะเป็น
เออ
feel แบบว่าเหมือนซื้อลูกสาวมาดูแล
อ่
เออใน
แล้วก็ให้
า
ใน
เงินพ่อแม่
อันนี้มัน
อันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวเลย
เออ
เคยคุยกับแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แม่ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแต่งงานกับคนไทย แล้วตามประเพณีมันต้องมีสินสอด มันก็คือเงินที่แม่ก็ให้เราในการเริ่มต้นชีวิต่คู่
ใช อย่างนั้นแหละ
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือเหมือนแค่การแสดงออกของผู้ชายว่าโอเคความมั่นคงอะไรบางอย่าง อย่าลืมติดตามรายการมารีฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง One Playground นะคะ กดไลค์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สามารถดู อี พี อื่นๆได้ฝั่งนี้เลยค่ะ
กดเลยค่ะ